สวัสดีค่ะ
Look at the camera right there.
สวัสดี
ไม่มีคณะวัดดีท่านผู้ชมลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone. Welcome to Tukta เมียฝรั่งชนบท USA.
No, USA.
Welcome to Elisha.
Elisha, USA.
Thumb up. <laughs> Please subscribe, like and share and thumb up, up, more up, up.
<laughs>
<laughs> Up thumb up ให้แม่ <laughs> ลูกชายยก <laughs> ลูกชายอะไรให้ด้วยค่ะ
Yeah.
โอเคค่ะ ไปโน่นถ้างั้นลูกไปโน่นไป You gonna say โอเคครับ ผมจะไปนั่งเล่นทางโน้นครับ
No.
โอเค Say bye bye ก่อนครับ You can say bye bye to them. Say
Bye.
ขอบคุณครับทุกท่าน ที่เอ็นดูผม ขอบคุณครับ
I'm to go over there now.
โอเค ว้ายอย่า blow candle แม่สิลูก ว้าย you okay?
Yeah.
ลูกชายเพิ่นอยากมาแจมนิดๆน้อยๆก็เอาเด้อค่ะเด้อโอเคเนาะค่ะ ลูกชาย Tukta เพิ่นก็มาขอแจมนิดนึงเพิ่นก็พอใจเนาะค่ะมื้อนี้ Tukta ก็บ่ได้แต่งหน้าแต่งตาดอกค่ะพาลูกๆออกไปข้างนอกเนาะค่ะหมายถึงว่าพาเขาไปซื้อแมคโดนัลด์ซื้อหยังแล้วก็อากาศข้างนอกก็หนาวหนาวยังหนาวอยู่ค่ะท่านผู้ชม แบบต้องแบบใส่เสื้อผ้าอุยุอะยะแบบจักหยังเป็นหยังท่านผู้ชมเสื้อกันหนาวโน่นนี่ อุยุอะยะข่อยก็บ่ค่อยมักดอกเนาะเดี๋ยวไปที่นี่
Can you open this for me?
โอเค โอเคลูก
Can you open this for me?
You gonna dance up here then? Sure. โอเค โอ้ย แม่สิฝากเฮ็ดคลิปเฮ็ดวิดีโอมื้อนี้นะคะ Tukta กะสิบ่ได้มาเว้าเรื่องเตรียมเอกสารทำวีซ่าดอกค่ะ
Go over to Mommy Shark.
แต่ว่า Tukta สิมา ตอบคำถาม FC นะคะ คือ Tukta ห่วยก็เปิดยากแท้เฮ็ดคลิปเฮ็ดวิดีโอ ไปเมื่อสองคลิปที่แล้วนะคะ ที่ว่าเดทกับฝรั่ง 6 วันก็ได้แต่งงานสายฟ้าแลบนี่นะคะ ก็คือ จากคู่รักเข้าสู่ประตูวิวาห์ก็ย้อนเข้าไปเบิ่งให้ได้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
Ba.
Tukta มีภาพแต่งงานโน่นนี่ให้เพื่อนๆเบิ่งนำอยู่เด้อตาข่อยเสมนท่านผู้ชม แล้วก็มี FC นะคะ เพิ่นเข้าไปเบิ่งแล้วก็อีกคลิปวิดีโอหนึงนะคะ ที่ Tukta ได้บอกถึงแฟน Tukta บอก Tukta นะคะ ว่าให้บอกญาติพี่น้องเธอในเด้อว่าฉันเป็นแค่ฝรั่งขี้นกนะคะก็มี FC เพิ่นก็ถามเขามาเนาะคะว่า เขารู้ด้วยเหรอว่าฝรั่งขี้นกคือ แปลว่าอะไรคืออะไรประมาณนี้เนาะอันนี้แล้วก็ แล้วก็มี FC ท่านหนึ่งท่านผู้ชม ขอบคุณนะคะ FC ที่ถามเขามาเนาะแล้วก็มี FC ท่านหนึ่งเพิ่นก็ได้ไปเบิ่งคลิป ที่ว่าเข้าสู่ประตูวิวาห์เนาะเพิ่นเห็นยายคนหนึ่งนะคะยายเสือสีฟ้าเด้อค่ะยายเสือสีฟ้า เพิ่นเขียนเขามาเพิ่นว่า อัน <laughs> ยายไปงานแต่งฝรั่งเกิบก็บ่ใส่ว่าซั่นพอยเห็นก็ละหัว <laughs> ว่าซั่นท่านผู้ชม <laughs> ข่อยก็เลยอยากเอามาแชร์ว่า
คุยน้อย
ว้าย
คุยน้อย คุยน้อย
ข่อยเอิ้นลูก
คุยน้อย
No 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 ไม่ให้ลูกไม่ให้พูดไม่ให้พูด
คุยน้อย
<laughs> อันข่อยก็เลยอัน อยากหัวนะคะ FC ตาดีดี FC ท่านหนึ่งเพิ่นก็ไปเบิ่งคลิป ที่คลิปแต่งงานนะคะ คลิปวิดีโอรูป แห่ขบวนแต่งงานแห่ขบวนแต่งงานนะคะ เพิ่นเห็น เพิ่นก็เลยถามเขามา ว่ายายอันสุดสีฟ้าแม่เกิบก็บ่ใส่เพิ่นสังเกตดีดีแต่ว่าก็ขอบ
Mommy shark. It's mommy shark.
โอเคลูกก็ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะที่ FC สังเกตนั่น Tukta ก็เลยอยากมาตอบคำถามนำเนาะค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้ แล้ว Tukta ก็สิมาตอบคำถามของ FC เพิ่นก็ถามว่าฝรั่งเขาไม่โกรธเหรอเขารู้ด้วยเหรอที่ว่า ไปเรียกเขาฝรั่งขี้นกเขามีความรู้สึกอะไรยังไงเขามีความรู้สึกยังไงนะคะ Tukta ก็เลยถามแฟนแล้วว่า
Number two
ถือ
dollars.
คนไทยเอิญฝรั่งขี้นกเนี่ยรู้สึกจังใดเดี๋ยว
Contact monster truck
Tukta สิ ตอบข้อนี้ก่อนเลยเนาะค่ะ
convertible.
ยายสุดสีฟ้าน่ะนะที่เกิบบ่ใส่น่ะนะ บ่แม่นผู้ใดอื่นไกลหรอกค่ะ แม่ข่อย <laughs> แม่ข่อยเองค่ะ มื้อนั้นเล่าฟ้าวค่ะเล่าฟ้าวเล่าฟ้าวนำนั่นนำนี่เนาะค่ะเล่าเกิบเล่าก็บ่ใส่ อัน มื้อนั้นนะคะ เขาก็ถามว่ายายยายเจ้าคือบ่ใส่เกิบเจ้าบ่อยากอายลูกเขยติมื้อนั้นก็มีได้หัวกันแตกแซวๆอยู่ค่ะ แม่ข่อยบ่ใส่เกิบ <laughs> เพราะว่า จักว่าเราไปถอดเกิบถิ่มไว้ใส่แล้วว่าเราหาบ่พ้อ เกิบก็บ่แม่นเกิบดีเกิบงามหรอกค่ะ เกิบอีแตะบ้านเฮานั่นแหละ <laughs> เราก็เลยว่าซ้ำหัวมันถอดแล้วว่า อัน Tukta เห็นรูปทุกมื้อนี้ Tukta ยังอยากหัวอยู่ได้ค่ะ เนาะก็ขอบคุณ FC หลาย ๆ ที่เบิ่งคลิปช่างสังเกตเนาะค่ะ มีหยังสิถามก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาเลยค่ะ ท่านคุณยายสุดสีฟ้านั่นคือแม่ข่อยเองค่ะ แม่ Tukta เอง <laughs> เป็นเจ้าภาพเองค่ะ เจ้าภาพเกิบก็บ่ใส่เนาะเรามาเข้าเรื่องตอบคำถาม FC ที่บอกว่า
That Pokemon.
ฝรั่งเขาบ่โกรธบ่เครียดบ่ที่คนไทยเอิ้นฝรั่งขี้นกแล้วเขาไปรู้มาจากไสทั้งๆที่ Tukta น่ะบ่เคยหูจักพร้อมบ่รู้เลย เรา Tukta ก็เลยได้ถามฝรั่งถามเล่าวไปนะคะ สำหรับ ผู้อื่น Tukta บ่รู้เด้อค่ะ แต่ว่า Tukta ถามแฟน Tukta เพราะว่า Tukta แต่งงานกับแล้วเล่าก็คือแฟน Tukta เนาะค่ะ ก็คือสามี Tukta นั่นละถามว่าเธอบ่โกรธเขาบ่ที่เขาเอิ้นเธอฝรั่งขี้นก แล้วเธอรู้ได้จังแล้วเธอรู้อยู่บ่ว่าฝรั่งขี้นกเนี่ย แค่ฝรั่งบ่มีเงิน หรือฝรั่งจนอีหยังจังใด สำหรับคนไทยเนี่ยคำว่าขี้นกเนี่ยมันหมายถึงว่าดูถูกฝรั่งเด้อีหยังประมาณนี้แหละ แต่ว่า Tukta สิบ่อธิบายอีหยังที่มันแบบ เฮ็ดให้คนไทยเฮาหรือว่าเฮ็ดให้ประเทศไทยเสียหายเนาะค่ะ ซึ่ง Tukta รู้เจตนาของคนไทยอยู่ คนไทยบางท่านนะคะ รู้จัก ซึ่ง Tukta รู้เจตนาเขาอยู่เขาเอิ้นฝรั่งขี้นกหมายถึงว่า เขาดูถูกฝรั่งนั่นเองเนาะค่ะ <laughs> Tukta เลยอยากมาอธิบายเนาะ Tukta ถามเราเด้อค่ะ
Stop Pokemon.
แฟน Tukta บอกว่าบ่โกรธบ่คิดบ่เสียใจ เพราะว่า เล่าบ่ได้เก็บมาคิดเลยเล่ากลับกลายเป็นเรื่องตลกไปนะคะ ทุกมื้อนี้นะคะท่านผู้ชมรู้บ่ แฟน Tukta นะคะเล่ายังเว้าภาษาไทยคำนี้ได้ ผมฝรั่งขี้นก ผมฝรั่งขี้นก คนยังร้องเป็นเพลงอีก <laughs> แต่ถ้าเกิดคนไทยเขาฟังนำกันนี่สิรู้สึก เฮ้ยทำไมเขาเรียกฝรั่งแล้วทำไมเขามองคนแบบนั้น อันนี้มันบ่ได้ทุกคนเด้อค่ะ Tukta สิขออธิบาย เล่าอาจสิได้ยิน เล่านะคะ ที่ว่าไปเบิ่งในออนไลน์นะคะ คือเขามีกลุ่มฝรั่งนะคะ มีกลุ่มฝรั่งที่เขามาเที่ยวเมืองไทย ที่เขาไปเที่ยวหันเที่ยวนี่เขาสิเอาไปลงกลุ่มไว้นำกันนะคะ ว่าผู้ใดอยากเรียนรู้ประเภทนี้ประเทศใดประเทศใดเข้าไปเบิ่งนะคะ เขาก็มีคนลงแชร์เป็นกลุ่มแล้วเข้าไปแล้วก็เห็นคำว่าฝรั่งขี้นกนี่อยู่ ซึ่งเขาก็เขียนไว้ในหันละว่าเป็นคำดูถูกของจากคนไทยเนาะ อันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะคะ แล้วก็เขาไปอ่านแล้วก็เลยรู้ซึ้งว่าคำว่าฝรั่งขี้นกมันคืออะไร แต่ Tukta ถามแล้วจากใจจริงเขาเลยนะคะ เขาไม่โกรธเขาไม่คิด นะคะ <laughs> เขาบ่โกรธเขาบ่คิด อันนี้ไม่ใช่ว่าคนไทยทุกคนนะคะที่ด่าให้ฝรั่ง แต่ว่าในความรู้สึกของ Tukta จริง ๆนะคะ สมัยก่อน Tukta ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฝรั่งขี้นกคืออะไรนะคะ ก็มารู้จากแฟน Tukta นี่แหละค่ะ เขาเล่าให้ฟังตั้งแต่ที่เขาอยู่เมืองไทยเนาะ ก็คือเขาก็ได้ไปโน่นไปนี่นั่งแท็กซี่ไป อันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะคะ โดยมากจะถูกโกงค่าแท็กซี่ โกงค่าไปโน่นไปนี่ <laughs> เขาเล่าบอกให้ Tukta ฟัง ซึ่งมันก็บางทีฝรั่งเขาก็จำนะเขาก็จำที่จริงฝรั่งหรือว่า ทัวร์นะคะ ถ้าเกิดว่าทำอะไรที่ให้เขาประทับใจนะคะ ทิปนี่คุณก็ไม่ต้องห่วง แต่ว่าจะให้เขาเอาทิปมาให้คุณแบบเต็มแบบเอาทิปมาให้คุณแบบเต็มที่มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางคนเขาก็ไปเขาก็มีเงินแค่ไปเที่ยวนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิด Tukta มีคลิปหมายถึงว่ามีเวลามีโอกาส Tukta ก็จะมาเล่าอธิบายความรู้สึกของฝรั่งว่าเขาคิดยังไงเวลาเขาไปเที่ยวเมืองไทยเนาะ อันนี้ก็คือความรู้สึกของแฟน Tukta นะคะ เขาบอกว่าบางทีเขานั่งรถแท็กซี่ไปมิเตอร์ก็ไม่กดให้เขา แล้วก็ขับก็ฟึดก็ฟัดอะไรอย่างนี้เนาะ เวลาเขาให้ทิปน้อยหรือว่าเขาไม่ให้เลย ก็เรียกเขาว่าบักฝรั่งขี้นก เฮ้ย บักฝรั่งขี้นก บักฝรั่งพ่อกระเทิน ประมาณนี้เนาะค่ะ <laughs> Tukta พอสิเดาออกเขาก็สิเอิ้นว่าบักฝรั่งพ่อกระเทินเนาะ เพราะว่าบางครั้ง Tukta เดินผ่าน Tukta ได้ยินเขาว่าให้ฝรั่งอยู่นะคะ ซึ่งได้ยินโดยบังเอิญ แล้วเราก็ไม่คิดว่าคำนี้นะ มันจะเกิดขึ้นกับแฟนตัวเองเนาะ <laughs> แต่ว่าจากใจจริงแล้ว Tukta ถามฝรั่งเขาไม่โกรธนะคะ เขาไม่โกรธเพราะว่าฝรั่งเขาไม่ได้มาคิดเรื่องเงินทองเรื่องเงินอะไรมากมาย คุณทำงาน คุณก็มีเงิน คุณไม่ทำงาน คุณก็ไม่มีเงินนะคะ ถ้าคุณอยากไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ คุณต้องทำงานต้องหาเงินเองนะคะ เนาะ ไม่ใช่ว่าจะมาขอคนโน้นคนนี้ทิปนะคะ ถ้าคุณทำให้เขาประทับใจเขาก็ให้คุณ ถ้าคุณทำอะไรที่เขาดูแล้วเขาไม่ประทับใจ ถึงเขาจะไม่ดู ถึงเขาจะไม่รู้ว่าคุณพูดอะไร แต่บางทีเขาก็ดู sign language หรือว่า body language เขาก็ดูออกนะคะ <laughs> เราไปที่นี่ อันนี้ไม่ได้ว่าให้คนไทยทุกคนนะคะ Tukta ถามแฟนนะคะ เขาบอกว่าเขาโอเค เขาบ่โกรธ เขาบ่เครียดเลย โอเคค่ะ เป็นอันว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ Tukta ก็สิขอจบไปส่ำนี้ ก็คือได้คำตอบแล้วเด้อค่ะ ฝรั่งสิเอิ้นเขาขี้นกขี้กาขี้นั่นขี้นี่ก็เอิ้นไปเนาะค่ะ เขาบ่ได้สนใจ เขาคิดซะว่าเขาเฮ็ดงานเขามีเงิน เขาเฮ็ดงานแล้วเขามีเงินไปเที่ยวก็พอ คุณอยากได้เงินจากเขา บ่แม่นว่าคุณไปขอแน่ขอแน่ บ่ได้ ถ้าคุณเฮ็ดงานให้เขา คุณต้องพยายามเฮ็ดเขาประทับใจนำ ก็บ่เชิงว่าเฮ็ดงานให้เขา ถ้าเขามาขอความช่วยเหลือจากคุณ ถ้าคุณซอยเหลือเขาโดยถูกต้อง เขาก็บ่ได้โง่หรอกค่ะ ฝรั่งเขาก็บ่ได้โง่ แต่ว่าสำหรับฝรั่งคนอื่น Tukta บ่รู้เด้อค่ะ ว่าเขาสิคิดว่าจั่งใด ถ้าเกิดว่าเขาถืกคนไทยหรือว่าคนอื่นเอิ้นเขาว่าฝรั่งขี้นก แต่สำหรับแฟน Tukta แล้วบ่มีปัญหาเด้อค่ะ เอิ้นก็เอิ้นไป ลาวบ่ได้ซีเรียสหยังเนาะค่ะ <laughs> เคลียร์นะคะ แล้วก็ยายเสื้อสีฟ้า ชุดสีฟ้าที่บ่ใส่เกิบนั่นนะคะ ก็คือแม่ข่อยนี่ล่ะ <laughs> เนาะค่ะ โอเคเนาะ คลิปวิดีโอนี้ Tukta ก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ จั่งใดก็เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าเด้อค่ะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามมีหยังกะเขียนใต้คลิปคอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ เนาะ <laughs> โอเคค่ะ Thanks for watching. Bye. See you guys next video. See you next video นะคะ บ๊ายบายค่ะ